นี่แหละพลังของแห่งกวาง เนี่ยถ่ายตรงนี้ก็ได้นะ
ที่สวยๆก็ได้ไป
ที่น่าจะไม่พอ
พี่นำก่อนเลยพี่ไว้ชาร์จนำก่อนเลยไปเลยก็ได้
ไม่พอใช่ไหม
นำก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย
สองตู้ตู้เย็นเราเราส่งอะไรคุณวิทย์
ส่งผักผักแช่แข็ง
โอ้โหผักแช่แข็ง
ไปที่ซานโจส
วัยรุ่นตู้ผัก
ขีดสั้นนะ
<laughs>
อุ้ยกำลังเหลือเลย
มันมันไม่ใช่แช่เย็นนะไม่ใช่ว่า frozen นะแบบแข็งเลยนะ
ผักแข็ง
ผักแข็งเลยเหรอ
ถ่ายปั๊มนี้ไหม
ได้พี่ปั๊มด้านหน้าก็ได้
ใหญ่ใช่ไหม
ปั๊ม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 ซ้ายมือนะพี่วิทย์ปั๊มใหญ่อยู่มีที่ซ่อมให้ด้วย
โอเค
โอ้โหฝนตกอีกแล้ว งานที่แล้วก็ฝนตก
ตั้งไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองโดนทุกรอบ
เยอะกว่าไอ้นั้นอีกอะ อะไรนะ ไอ้ ที่เราตั้งกันเก้าเก้า
อ๋อเอออุบัติเหตุ แต่เหมือนไอ้ไอ้ฝนน่ะมันจะมี delay
ได้ ถนนลื่นด้วยพี่
มันอาจจะแบบ พอพอสุ่มติดฝนใช่ไหมอ่าสมมุติว่าสุ่มติดฝนปุ๊บมันมันตกสิบนาทีแต่มันจะมี delay อีกห้านาทีไง ตอนที่มันสุ่มอะ อะไรเงี้ย
มีกี่คันล่ะ ห้าคันปะนี่เข้าช่องข้างหน้านี่ก็ได้ ห้าคัน
ได้อยู่นะ
ตรงช่องนอน
อยู่ไหนกันเนี่ย อ๋ออยู่คนละฝั่งกันนะ
เอาเติมลิตรเดียวพอแล้วมาเต็มถังนะ ยังไม่เต็มหรอก แต่ว่าเติมให้เต็มเลย
อืมเตียงใหญ่
ถ่ายรูปกันอีกแล้วเหรอวัยรุ่น
เติมให้เต็มเลยก็ได้มั้ย
เตียงใหญ่จ้า
เดี๋ยวด้านหน้าไม่มีปั๊มอีกเดี๋ยวจบอีก
อืม
เข้ามาคนละฝั่งกันอีก
<laughs>
เออ
พี่ต้องมาวนรถอ่ะพี่วิทย์มาวน
โอ้เอไอ
เออต้อง
รถเลย
ต้องยูเทิร์นไปเสียบตรงนู้น
อืมใช่
ต้องวนมา
นี่ไงพอพอดีได้เลย
มันสองท่อนมันหายาก
เอ ไอ วิ่งออกมาอีกเออดีมัน
<laughs> เราแหละวิ่งทางออก เราวิ่งเข้าออก
จะ จะจิ้มเข้าไป Explorer ซะหน่อยไปจิ้มเอาเออนี่แหละ จิ้มเอาเตียงก่อน เรียบร้อย
จอดไม่เท่ากันอีกโอ้โหวนใหม่เลย
วัยรุ่นสายป่วน
แต่ผมไม่ป่วน
ทัน
ไม่ได้อะ
สายป่วนฮะ ยูเทิร์นจาก ดาวอังคารมาเลย
แล้วเราได้สองท่อนนะผมอยากได้ท่อนเดียวนะ
เสียบ เฮ้ยโอ้โห ไปยังไงวะ
ชนชน
เฮ้ย มันไปยังไงเนี่ยโอ้โห
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
อะไรของมันวะ
ฟังกันเดี๋ยวพี่
โอ้ทางมีต้องเยอะตั้งแยะ เลี้ยวมาชนใช่ไงวะ
เจริญพรครับ
จบเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยแกแย่งแกแย่งที่จอดแล้วเว้ยเฮ้ย
อ๋อคุณวิทย์ คุณวิทย์ใช้แม็กเหรอ
ใช้ แม็กมั้งเออ
เจ้าบูลด็อกบูลด็อก
อุ้ยอุ้ย
หมาดุ
เจ้ามาดุ
แม็ก คันนี้แม็กพีนาเคิล
เสียงเสียงโคตรดังเลยอะ
เสียงใคร
เสียงเครื่องของที่ผมขับอยู่เนี่ยของแม็กอะ
อ๋ออ๋อนั่นก็แม็กเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันรุ่น มันรุ่นเดียวกันว่ะพีนาเคิลเหมือนกันเลย แม็กมันจะมีสองรุ่นไงมีแอนเดมกับพีนาเคิล
ใช่
นำเลย
ตกยาวๆครับ
ต่อมาก็พี่โคโค่ต่อมาก็พี่เติ้ล
ตกยาวๆใช่ไหม
นำเลยครับนำเลย
เดี๋ยวผมตามไป
ไปละผม ผมตามหลังไว้ช้างดีกว่า
ไปตามที่หลังอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวโดนเอาหัวเอาหางไปโดนคุณวิทย์อีก
ไม่โดน
พี่วิทย์ซ่อมรถก่อนก็ได้นะน่ะพี่
เยอะ ไม่เป็นไรนิดเดียว หัวสองเปอร์เซ็นต์โมนิดหน่อย
เออเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวเครื่องร้อนนะ
ออกทางนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ชน
เครื่องร้อนนี่พี่จบเลยนะ อืม เอ้ยอย่ามาชนนะเว้ย เอ ไอ เอ้ยขับวอลโว่ด้วยเว้ย ตัวใหม่ว่ะพี่วิทย์ระวังเด้อ
เฮ้ย โอ้โห สี่แยก
ร้อยต่อหน้าต่อตาผมเลย
ชน
เลี้ยวไม่ดูอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห ตุ้ม
มันผิดนะเนี่ย เอ ไอ ผิดนะเนี่ย
ตุ้ม
เรียบร้อย ตูมเลยอะแบบตูมใหญ่เลยอะ ขับเพลินจัดไม่ดูรถนะผม
โอ้โห
ชนใครชน เอ ไอ เหรอ
ใช่ เอ ไอมันแบบ
เอ ไอมาชน
ไม่รู้มันออกยังไง สี่แยกนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
ผมจะพ้นแล้วอยู่ๆเอ
เฮ้ยตัด
ไอ ก็ปาดหน้ามา ตูมเลย
ดูตีวงดิโอ้โหตีวงโคตรน่ากลัว
ฝนเราด้วยครับตกถึงสองทุ่มครับไม่ต้องห่วง
เอาเอาโดน
เนี่ยตอนนี้เพิ่งสิบโมงนะมันตกถึงสองทุ่มครึ่งอะ
เรียบร้อย
ทำนาย
นึกว่า
จากการคำนวณ
ไปแล้ว
นึกว่าจะรอด
ช่ำ
ระวังด่านนะพี่ระวังด่าน
ฉ่ำเลย ฝนตกเราต้องเปิดไฟไหมพี่ เรียบร้อยผมไม่รอดว่ะพี่โดน
เปิดครับ
ก็เปิดไฟอยู่แล้ว
เหมือนกันเหรอ
ก็ต้องเปิดไฟแล้ว
พามาดใช่ไหมพี่พามาด
พาหมาก
ไฟธรรมดา อ่ะผมรอดไหม
พาหมากพาหมากหมากไปนอก พาหมากเลยไง
โอ้ย เบรกไม่มีแล้วแหละคันนี้
โดนด่านไหมโคโค่
โดนโดน
โดนโดนหมดพี่วิทย์โดนไหมเนี่ยพี่วิทย์
ไม่โดน ไปจอด
ไปเลยพี่ผม
ข้างหน้านี่
โอ้เหลือเชื่อไม่โดนโอ้ย
โอ้รอชะลอชะลอ
ไปจอดขวางเลนทางออกให้
โอเคน้ำหนักไม่เกิน
หน้าหน้าหน้าตาคนขับถูกกฎหมายอ่ะ
ผมคนขับผู้หญิงนะ
เอ้ยถูกกฎหมายว่ะไม่โดนปรับว่ะสามสิบห้าตัน
นั้นดูมีเลสไนก็เลยโดน
เออมีใครขนปืน sniper ป่ะเนี่ยรอบที่แล้วอ่ะโดนปรับ โอ้พี่วิทย์ปิดถนนเลยเหรอ
คันหน้าเขาอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับพี่วิทย์ที่ปิดถนนให้ผม เอ ไอ เอ ไอ หลังไม่มีนะ
โอ้เฮ้ยเวลาจะหมดอีกแล้วอ่ะ
อ้าว
เหลือเหลือห้าชั่วโมง คำนวณแล้วห้าชั่วโมงยี่สิบสามเกิน
ผม
เร็วเกิน
เดี๋ยวเล็ก
อะไร
ผมผมเหลือแค่สี่ชั่วโมงสิบสามนาที
เออมันรีบไปไหนวะ
อีเหี้ย
เอองานก็ดีอุ้ยอุ้ยไอเอไออุ้ย เอาเบียดทำไมเนี่ยไม่รีบไปวะ
นี่ไงมันบีบเลน
ขับเลนบ้าอะไรดิ
ผมว่าผมต้องรีบแล้ว
อ่ะเพื่อนแล้วไอ้นี่มันจอดขวางสองเลนเลยอะ
เออดิพี่
เรียบร้อย
มันจอดเลยดิ
ยาวๆเลย
เนี่ยมันมาปาดหน้าผมเนี่ยพี่คันเนี้ย
ฝนก็ตกตลอดทางเลยนะ ไม่มีหยุดหรอกฝนอะ
เนี่ยฝนก็หยุด
เอาฝนหายฝนหายตกละ
นี่ของผมหยุดแล้ว
ตก
เออของผมหยุดละ
เออพี่ฝนหยุดแล้วไหนพี่วิทย์บอกว่าสองชั่วโมงไม่หยุด
เออว่ะเฮ้ยทำไมหยุดแล้ววะ
ดีแล้วพี่
อ้าว
มันไม่ลื่น
กรมอุตุคำนวณผิด
ไป
<laughs>
เออทำนายผิดต้องโดนต้องต้องโดนต้องโดนเขียน
ตุ แต่ไม่แน่เมื่อกี้ผมแบบผมเลื่อนเลื่อนเร็วๆไปไปตอนสองทุ่มไงมันอาจจะหยุดแล้วต่ออีกรอบนึงก็ได้นะ
ลงพีดี
ก็ไม่แน่
เวลาจะหมดแล้วก็ขับไปก่อนเลยก็ได้
เออเข้าไปก่อนเลย
ก่อนเลย
เหยียบเลยฮะเหยียบเลยฮะน่าจะหมดแน่ครับ
แต่ท้องฟ้ายังมี เมฆครึ้มๆอยู่นะ
เหยียบยาวอ่ะ
ท้องฟ้ายังมีเมฆด
ใช่ผมว่าตกอีกอะ
ชีวิตตามผมทันว่าผมตามพี่โคโค่ไม่ทันแล้วอ่ะ
เพราะว่างานผมเหลืออีกห้าชั่วโมงอะ
ผมเหลือสามชั่วโมงสี่สิบแปดนาที
เฮ้ย เฮ้ย
เออจริง
โอ้ย
ของผมประมาณ
อุ้ยเอไอ
ประมาณสี่ชั่วโมง
ขอเหยียบใส่ก่อน
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เอไอปาดหน้า
ำเกือบหลับแต่กลับมาได้ป่ะ
โอ้โหเกือบเลยคนนี้เด้อ ปาดเหงื่อเลยอ่ะปาดปาดเหงื่อเลยอ่ะ
<laughs> นอนด้วยเหรอ
ใช่
อะไรวะมันแดงได้ไงวะ
แดงเร็วเจอแดงเร็ว
นอนนอนไม่โดนเปล่าเมื่อกี้
โดน เร็วเกินอ่ะ
นอนไม่เต็มอิ่มหรือเปล่าพี่ ลืมลืมกินข้าวหรือเปล่า
ต้องไปซื้อเตียงเพิ่มมาเนี่ยเตียงเล็กเกินไปวะในรถ
ไฟแดงนะไฟแรงไฟแดง
ใช่
แดงอีกแล้ว
ไฟแรงอีกแล้ว
ไปแรง
โอ้จอดกลางสามแยกเลยครับเนี่ย เขาไม่ให้จอดนะเนี่ยตามจริงอ่ะสามแยกแบบเนี้ย
เลย
ตามจริงเขาต้องจอดที่คุณวิทย์อ่ะ
นะ
แต่เราแต่แต่เรา
เพราะว่ารถ
ส่ง
ซื้อใบขับ
รถสามแยกมันจะออกมาไม่ได้อะ ถ้าเป็นกฎหมายของไทยนะ
ที่นี่เขาไม่มี
ถ้าว่าตำรวจเห็นก็คือโดนอ่ะ โดนปรับเลยอ่ะ
ประเทศไทย ประเทศไทยไม่มีปรับมีแต่ล็อกล้อ เจอตรงไหนล็อกล้อตรงนั้นอ่ะตำรวจไทยอ่ะ
ไม่มีไฟแรงแล้วใช่ไหม
มีข้างหน้า
<laughs>
ไปแรก
ไฟแรงอีกแล้ว เฮ้ยเบรกไม่ทันแล้วอุ้ยเกือบ
ตึบ
กระทืบใส่เบรกปึ้ง
โอ้ยนิดเดียวอะ
อุ้ยผม อุ้ยรถโอ้ยผ่านรถไฟมานิดนึง ขยับขยับเดี๋ยวรถไฟมาชนกระจุย
โอ้
กลับมาแล้วพี่วิทย์
เมื่อไหร่จะถึงนี้
พี่วิทย์กลับมาแล้วพี่
ได้แล้ว
ไปปรับมาละ
เอารถดับ
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับหายเลิกกลับ
โอ้โหติดรถไฟอีก
ขยับ ชนเลยชน
โอ้ย
เจริญพร
เลย
รถไฟไปพอดี
เจริญพรครับปีนี้เจริญพร
จะแดง รีบเลี้ยวด่วน
เดี๋ยวพี่วิทย์ไปปุ๊บนี่เรียบร้อย
โอ้ยจะจอดทำไมเนี่ย เอ ไอ
เดี๋ยวพี่วิทย์ไฟแดง
ตึบ
เบรกเบรกนะคุณวิทย์เบรกนะ
พอดี
ชะลอนะชะลอชะลอ
เอไอมันไม่ยอมไป
สะพาน ไฟอ่ะเนี่ย ไฟเฉย
โอ้ย
แข็งแรงน่าดู
โอ้ความร้อนผมขึ้นอะ
ทำไมถึงกระตุกล่ะครับนี่
ไปทำเด็ก
ถึงเครื่องผมอย่างเงียบอะภายในอะ เหมือนรถหรูอะตอนนี้ ยิ่งกว่าโรลส์รอยซ์อะ
ติดอยู่
What you speaking
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ขึ้นฟุตบาททำไม
What you don't so do so
โอ้ตีวงขึ้นฟุตบาทเลยเหรอ
เออต้องเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องฟ้อง จี เอ็ม อาร์โตแล้วเกมเกมเกมคุณภาพดีเกมดินน้ำมัน
ไปหาดาว โบนัสที
เดี๋ยวเราเบรกก่อนไหมล่ะ
ได้ผมปิดร้านก่อนครับ
เดี๋ยวผมจะไปนั่นแหละเล่นกับคุณยู
โอเค ถึงร้านเอาถึงร้าน
Lord of the